สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการจะได้โชว์ค่ะ
แม่บ้านพาตะลุย วันนี้มีสองรายการเลยนะคะ เพราะว่ามีเด็กอยากแจมด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเตรียมของใช้นะคะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ว่าเราจำเป็นจะต้องเตรียมของอะไรบ้างนะคะ เนื่องจากว่านี่ก็มีประสบการณ์นะคะ <laughs> มีลูกก่อนที่กลุ่มเพื่อนเขาจะมีกันก็จะมีคนที่มาปรึกษากันเยอะนะคะ แล้วก็จะทยอยมาปรึกษา แล้วก็เลยคิดว่าเราจะทำคลิปขึ้นมาดีกว่านะคะ ว่าเราจะเลือกของอะไรกันบ้างนะคะ ของที่จำเป็นนะคะที่สุดเลยคืออะไรบ้างนะคะ
เตียง
เตียงอ่ะต่อไปเหรออ่ะวันนี้เรามาดู ของที่จำเป็นนะคะสำหรับเด็กแรกคลอดกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่คุณแม่มือใหม่นะคะควรจะเตรียมให้กับน้องน้อยนะคะ นั่นก็คือที่นอนนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นอนเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบไกวได้ แบบไกวไม่ได้ แบบไกวอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะ
อันนี้มีเพลง
เลือก เลือกได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของคุณพ่อคุณแม่ว่าจะชอบแบบไหนนะคะ แล้วแต่งบประมาณด้วยว่าจะมีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือที่ให้มีที่นอนน้องแยกเนี่ยเพราะว่าพอคุณแม่เนี่ยให้นมน้องเหนื่อยแล้วนะคะ ก็อาจจะแบบง่วงนอนนะคะ ก็อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ อาจจะเป็นการนอนหลับทับน้องนะคะ ซึ่งก็มีข่าวให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเตรียมที่นอนแยกให้กับน้องนะคะ อาจจะเอาไว้ใกล้ๆกับเตียงของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือว่าสำหรับใครที่ไม่มีที่นอนแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นที่นอนเล็กๆนะคะ แยกจากเตียงของคุณพ่อคุณแม่ แล้วเอาไว้ในบริเวณเดียวกันก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเลย แต่ที่สำคัญก็คือควรจะมีที่นอนแยกให้กับน้องค่ะ สิ่งที่สำคัญรองลงมาจากที่นอนเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของคาร์ซีทนะคะ คาร์ซีทในรถแบบนี้เนี่ยสมัยนี้ก็เป็นสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับโรงพยาบาลที่อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยบางที่เนี่ยเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยจะไม่ให้พาน้องออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะ ถ้าตรวจพบว่ารถของคุณพ่อคุณแม่ที่ไปรับเนี่ยไม่มีคาร์ซีทติดตั้งอยู่ในรถด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสในประเทศไทยเรานะคะว่าสำหรับเด็กเล็กเนี่ยก็ควรจะมีที่นั่งสำหรับเด็กหรือว่าคาร์ซีทแบบนี้เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับ ที่นั่งเด็กสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นเด็กโตก็จะเป็นแบบข้างบนนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่งบประมาณเลยนะคะ ว่าแต่ละบ้านมีงบประมาณเท่าไหร่ แต่คาร์ซีทในสมัยนี้เนี่ยก็ราคาไม่แพงสักเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็อยู่ที่หลัก พันต้นๆนะคะ สองสามพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ ถือว่าคุ้มกับความปลอดภัยที่ลูกน้อยเราควรจะได้รับค่ะ ที่นอนให้น้องนะคะ ก็สามารถเลือกที่นอนแบบที่ไม่นุ่มจนเกินไปนะคะ เผื่อว่าน้องพลิกตัวแล้วเนี่ยน่าจะได้ไม่จมลงไปอยู่กับเตียงนะคะ แบบนี้แบบนี้ก็จะนุ่มนิ่มเกินไปนิดนึงนะคะ แบบนี้ก็ถือว่ามีความนิ่มนะคะ แล้วก็เอ่อเวลานอนลงไปเนี่ย หัวตัวไม่จมลงไปเลยนะคะ แบบนี้ก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ดี ก็แล้วแต่งบประมาณอีกเช่นกันนะคะ แต่ว่าเลือกของเลือกลักษณะนะคะ ที่นอนให้ให้ดีนะคะ ก็อาจจะเป็นที่นอนที่แน่นๆอย่างนี้นิดนึง เวลากดลงไปแล้วตัวไม่จมลงไปนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าปลอดภัยค่ะ ก็มาถึงเรื่องของการเตรียมของใช้เด็กนะคะ ในส่วนของที่ไม่ใช่เป็นของชิ้นใหญ่นะคะ แต่เป็นของที่ค่อนข้างจะต้องใช้บ่อยนะคะ แล้วก็จำเป็นสำหรับเด็กอ่อน เดี๋ยวมาดูที่ร้านนี้กันค่ะ ร้านเซริวนมผงนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างจะมีของเยอะนะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆเลย ในเชียงใหม่ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ก็มีหลายสาขานะคะ และสำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะออกจากบ้านมาช้อปปิ้งนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปใน Facebook นะคะ ของร้านเซริวนมผงนะคะ แล้วก็มีบริการส่งถึงบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ ไปถ่ายเด็กทำไม
เด็กๆเป็นไง
ข้าวห่อตัวอยู่ไหน
เล่นสนุกค่ะ
อยู่ ข้าง
อืมโอเค
อยู่ข้างล่างอ๋ออยู่นี่
ห่อตัว ชุดนอนเด็ก
มาถึงเจ้าของร้านกันบ้างนะคะนู่นเจ้าของร้าน
ค่ะ
ไม่ใช่คนนี้ค่ะ คนนี้
คนนี้คือเจ้าของร้านนะคะต่อราคากับคนนี้นะคะ
<laughs> เฮียเลือกของเลยแล้ว นะมาถึงสิ่งที่ เด็กแรกเกิดจะต้องมีนั่นก็คือเรื่องของ ผ้าห่อตัวนะคะผ้าห่อตัว ราคาดีมาก ผ้าห่อตัวก็ควรจะมีไว้นะคะอย่างน้อยก็สักสองสามผืนนะคะ ก็ สามารถใช้ได้ทุกอย่าง ห่อด้วยปูด้วย สำหรับเด็กที่คลอดออกมาใหม่ๆก็จำเป็นที่จะต้องมีนะคะนี่ผ้าห่อตัว ซื้อไปเลยสามผืน หนึ่งสองสาม อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ผ้ายางสักหลาดดี ผ้ายางสักหลาดลายน่ารัก อันนี้ก็คือปูรองนอนนะคะ
ใช่ก็ลองอาบน้ำ
ลองอาบน้ำลองนอนลองนู่นนี่กันน้ำ
เดี๋ยวนี้มันรวมกันแล้วอ่ะมันเป็นผ้าแบบใหม่
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ฉันจำไม่ได้ใช่ไหม
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าถูกมากฟาดไปสองผืน ฟาดไปสองผืน
โอ้ โหโฆษณานิดนึง
ถ่ายด้วยซื้อด้วย
โอ้โฆษณา ไปก่อนไปก่อน
ถ่ายด้วยซื้อด้วยอ่ะผ้าปูผ้ารองนอน
มีผ้าอ้อมสันรู
ผ้าอ้อมสาลูมา
ข้างบนเลยค่ะข้างบน
ข้างบน
ขอบคุณค่ะได้หนึ่งบาทค่ะ
มีไซส์เดียวลูกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด มีไซส์เดียว ดูงา
หนู
แล้วคุณลูกค้านะเก็บที่กระเป๋าค่ะ
ยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบเจ็ดนี่คือนิ้วก็
พันพันตัวได้
ประมาณ สองฟุตกว่าโอเค
ไซส์นี้ขายดีสุดละไซส์อื่น ก็ work เออนั่นแหละลองนะ
นี่นะคะ ผ้าอ้อมสาลูมันก็จะไม่มีขน ซับน้ำพาดบ่าเช็ดอ้วกเช็ดทุกอย่าง ถามว่าสมัยนี้เขาจะไปห่อตูดกันไหมไม่นะคะ
ไม่แล้ว
ส สมัยนี้เขาใช้ไดเปอร์กันหมดนะคะก็พวกแบบเอ่อ MamyPoko Pampers อะไรอย่างนี้หมดแต่อันนี้คือถามว่าจำเป็นอยู่ไหมก็จำเป็นนะคะเพราะว่า พาดบ่าเช็ดอ้วกเช็ดอึน้ำลาย รองปูโต๊ะได้หมดนะคะก็ จะเป็นลักษณะนี้ มีกี่ผืนนะคุณโหลหนึ่ง
โต
ฟาดไป หนึ่งโหล
มีก็ ฟองน้ำฟองอาบน้ำ เรียกว่าอะไรนะ
เออฟองน้ำกะละมัง
มีใช้นุ่มกะละมังไม่ไหวไม่เอามาเพราะว่า
ไม่มีไม่เอามา
วางไม่พอ
ไม่พอ ฟองน้ำ นี่นะคะฟองน้ำ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เลือกซื้อให้เต็มเนี่ย ไปซื้อฟองน้ำแบบชนิดที่มันแบบ เป็นฟองน้ำแท้อะ ในห้างซึ่งก้อนหนึ่งก็สี่ห้าร้อยกว่าบาทแต่ถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งปรากฏว่าเหี่ยวไปหมดแล้วนะคะก็แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
พี่พี่แดง
เกิดมาใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยมีผมหรอกเนาะแต่ก็ซื้อไป
เฝ้าไว้หยิบเงินได้เลยค่ะ
ถ้าใครคิดว่ายังไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ ขวดนมนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ช่วงนี้คือเขารณรงค์ให้ดื่มนมแม่กันนะคะก็อุ้มลูกเข้าเต้าเลยก็จะสดใหม่สุดนะคะแต่อันนี้คือในกรณีที่คุณแม่ไม่ว่างให้ลูกเข้าเต้าก็เอานมแช่แข็งอะมาละลายแล้วก็ใส่ขวดให้เขาได้ ก็ลองดูนะคะ กันเหนียวก็เอาไปสัก สองสามขวด มันมีจุกนมไซส์ S ใช่ไหมปุ้ม
ใช
หนึ่ง่แถมหนึ่งใช่ไหม
ใช่นี่ไงอัน
อยู่ไหน อันนี้ใช่ไหม
หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันเลยแค่กล่อง
เอาไป เออ แล้วก็ขวด น้องหลานเป็นเด็กผู้ชาย
ลายนี้
ลายคิตตี้
แอบเบลมาก
<laughs> ถ้าไม่แคร์นะก็โอเคนะ ถูกร้อยห้าบาท
ใช่
เอาไป โชคดีของมันไป ที่มันมาเจอคิตตี้
โอ้โห
อันนี้มันใส่ได้ด้วยกันได้ไหมไม่ได
ไม่ได้อันนี้เลย ไม่ได้ต้องเป็นอันนี้แล้วเป็นอันนี้
้ เออ ไป เอาไปสองขวดพอละ คาดว่านมจะเยอะอยู่
อ๋อลูกค้า
เธอ
วี ไอ พี มาเหมานะคะเนี่ย
แบบหลอดหรือแบบกระปุกดี
กระปุกค่ะถูกกว่าแบบหลอดก็ไม่เปื้อนไงก็บีบไปทาไปนู่นไปนี่ไง
แบบหลอด แต่มันเหมือนเหมือนกันไง
เหมือนกันเลยแต่กระปุกถูกกว่า
นี่นะคะ เทพที่สุดในโลก
ใช่ เป็นโดครีม
เต็มนี่นะ ผ้าอ้อมกัดนะ ยี่ห้อไหนก็เอามาอยู่ ยี่ห้อนี้เท่านั้น ต้องซื้อ ต้องมีนะคะ กระปุกเล็กๆนี่ใช้ได้นานมาก ต้องมีเขาเรียกว่าซูโดครีมนะคะ เอาไว้ทาตูดเด็ก ก็อย่าโบกลงไปเยอะนะ บางๆก็พอ เสร็จแล้วก็จะมี นี่ นี่ สองอย่างนี้ สองอย่างนี้สำหรับ อันนี้เป็นนำเข้าจากญี่ปุ่น อันนี้ก็ญี่ปุ่นมีเหมือนกัน เมืองนอกมีนะคะ ก็สามารถใช้ได้ สองอันนี้ก็คือเอาไว้ทาพวก เอ่อ ผื่นยุงกัดอะไรอย่างเงี้ย ให้กับน้องๆได้ ตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็จะไม่ร้อน ไม่ ไม่แสบนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยคุณแม่ก็ใช้ได้นะคะ ทาปาก ทาตูด ทาข้อศอกด้าน ทาได้หมดเลย ก็ จัดไป
อ๋ออันนี้ newborn newborn ของผมแล้วก็มีของโปโกะ
newborn อ๋อ
แต่แนะนำอันนี้หลังถูกกว่าใช่
อันนี้อัน เออใส่ดีนะ ใช่ มา นี่ค่ะ แพมเพิร์ส ถ้าผู้ใหญ่บอกว่าใส่แพมเพิร์สแล้วขาจะโก่ง ไม่จริงนะคะ เด็กเกิดมาทุกคนขาโก่งหมด และเดี๋ยว เดี๋ยวพัฒนาการสรีระ เดี๋ยวเขาพัฒนาเอง จะโก่งจะตรงนี่อีกเรื่องหนึ่ง มันเป็นกรรมพันธุ์นะคะ ไม่เกี่ยวกับว่าใส่ diaper หรือไม่นะคะ นี่ newborn เด็กเกิดใหม่ก็เอาไปสักสองแพ็คก็พอค่ะ หมดเดือนแรกก็เปลี่ยนไซส์แล้วค่ะ เป็นไซส์ S ไซส์อะไร newborn ก็เอาไปสองห่อ หมดสองห่อนี่เชื่อเลยเปลี่ยนไซส์ชัวร์
ไซส์ S ค่ะพูดจากรัง น้ำนมแต่เยอะไม่ใช่เหรอ
ก็เยอะแต่ว่าลองไหม เผื่อจะพุ่ง
เออใช่
ลองมา
ก็แต่ก่อนเป็นขอนไม้เนาะรุ่นเราอ่ะก็เอาไปต้มไงเดี๋ยวนี้เป็นชาลิปตัน
สมุนไพรไม้นมนาง มาแพ็คแบบเป็นซองมาแล้วนะคะคุณ
ซื้อซื้ออันนี้ดีกว่าข้างล่างดีกว่า
สมัยดิฉันไม่มีนะคะแบบนี้
ราคาเท่ากันแต่จำนวนชิ้นเยอะกว่า
อันนี้เหรอคะ โอ้นี่
เหมือนกันเลยมาไหน
เหมือนกันเลยทุกอย่าง เพียงแต่เปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยบาท มีกี่ซอง
อ่า
สิบห้าซองนะคะ สำหรับคุณแม่ที่ให้นมเด็กนะคะ ก็จัดไป ให้มันลองกินก่อน นี่นะคะอาบน้ำ
ก็แนะนำใช้ปั๊มโฟม
นี่หรอ
ใช่เพราะว่าคุณแม่ baby เนาะ baby มือหนึ่งอาบน้ำแล้วมือหนึ่งปั๊มโฟมถ้าอันนี้ต้องขยี้กับมือไง
อ๋อ
ถ้าปั๊มโฟมก็สระได้เลยอาบสระ
ดี
top to toe อันนี้ refill ของตัวนี้นี่ refill ของตัวนี้
อันไหน refill อันไหน โอเค ก็คนละอย่างกันจัดไป เด็กสมัยนี้ไม่ทาแป้งนะคะข้ามไป
ใช่
ข้าม baby oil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  สมัยนี้เขาเป็นขวดแบบนี้นะคะ เวลาจะเปิดก็ต้องกดลงไปก่อนถึงจะเปิดได้ เด็กสมัยนี้ไม่ทาแป้ง แต่ว่า
ถ้าจะใช้ก็ใช้
ถ้าจะใช้ก็ให้ใช้พวกนี้ค่ะ พวกนี้ breast care พวก breast care นะเขาบอกว่า เอ่อทำจาก ทำจากอะไรนะ ข้าวอะไรอย่างนี้ไหม
ทำจากข้าวเจ้าค่ะ
ข้าวข้าวเจ้านะ แล้วก็ไม่มีพวกทางค่ำ พวกนี้ก็คือเอ่อที่เขาฟ้องกันไปนะคะ ว่ามีโอกาสเสี่ยงจะทำให้เป็นมะเร็งนู่นนี่นะคะ ก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้หรือยี่ห้อนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้ได้ แต่ยี่ห้อนี้ก็ดีค่ะ แต่ด้วยความที่เราไม่อยากให้เขาใช้เยอะ เราก็เอากระป๋องเล็กไป
แกะแล้วก็เดี๋ยวเอา แกะ อุ่นเดี๋ยวย้ายเข้าไปในห้องครัว
เพราะเด็กสมัยนี้ไม่ทาแป้งนะคะ นี่สิ่งสำคัญที่ต้องมีอีกก็คือ cotton bud ไซส์เล็ก นะคะ ก็เช็ดจมูก เช็ด หูนะคะ ก็ทำความสะอาด สำลี สำลี ก็มีบ้างนะคะ ก็เช็ดนู่นนี่นะคะ ชุบน้ำเช็ดก็จะสะอาดดี นิ่มดี Fabric ใส่ตะกร้าไปอีก ซักผ้า ซักผ้า ซักผ้าเด็ก สีฟ้าแล้วกัน ซักผ้าเด็กก็ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่สะดวก จัดไป ปรับผ้านุ่ม
ไปโอมีอะไรนั่นบ้าง
โอเค มีอะไรอีก
อันนี้ผ้าเปียกมีโปรโมชั่นสองแพ็คแถมหนึ่งแพ็ค
สองแพ็คแถมหนึ่งแพ็ค
ใช่ก็จะถูกกว่า ว้าว
ช่วยมากเลยพิธีกรสองคนเนี่ย ได้ป้ายไปแล้วทำงานดีงามจัง
ทำอะไรบ้างพิธีกรเนี่ยฮะ
พิธีกรสองคนมาถึงมาเล่นของเล่นน้องนะคะ
ทำงานขายของ
เดี๋ยวเพื่อนในการจะมาถึงเราเตรียมคลอดเหมือนกันไหม
อืม
โอ้
ครับ
ไหนๆที่นึ่งนมคะคุณ
ข้างบนเลยค่ะ มีแบบธรรมดากับเก่าได้สวัสดีค่ะคุณแม่
ทำสลัด
สวัสดีค่ะกันกัน
เดี๋ยวหาผัก
อันนี้เป็นแบบ นึ่งธรรมดาแต่อันนั้นอบแห้งอันใหญ่อะ
แบบอบแห้ง อบแห้งอันใหญ่
แต่แกได้ราคาส่ง
เอ่อ
อันนี้ราคา
นี่นะคะ คุณผู้ชม สิ่งที่เราควรจะซื้อและคุ้มค่าอย่างยิ่งพวกนี้นะคะก็ซื้อไปเลยแบบที่มันอบแห้งเพราะว่าเราต้องนึ่งทุกอย่างนะคะทำความสะอาดทุกอย่างที่จะเข้าปากน้องรวมถึงของเล่นพวกยางกัดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ขวดนมนะคะทุกอย่างแม้แต่แบบบางทีผ้าก็ใช้ได้ด้วยนะคะก็ซื้อไปเลยคุ้มเพราะว่าต้องใช้เอ่อถึงแม้น้องจะไม่ดูดขวดแล้วเนี่ยก็ใช้ไปประมาณปีกว่าสองปีเลยทีเดียวนะคะสามารถใช้ได้ ก็ซื้อไปเลย สายดูด
เปิดเจ้า
จะอ้วกนะ
โอ้ยรถนี่ด้วย
นี่อย่างน่ะ
นี่
ช่วยด้วยเฮ้ยข้างในนี้มันเป็นวัตถุดิบ
กรรไกรตัดเล็บนะคะของน้อง สำหรับเด็กอ่อนก็ ใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเล็บเขาจะอ่อนมากสามารถใช้ตัวนี้ได้ใช้ตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ก็ซื้อไป ห้าสิบเก้าบาทนะคะไม่แพง
จริงมันอันละ
อ่าแปรงล้างขวดนมนะคะควรจะซื้อแบบที่มันเป็นแบบนี้เพราะเวลาเราจิ้มเข้าไปเนี่ยเราสามารถหมุนตรงนี้แล้วมันก็จะหมุนรัวมากเลยนะคะแบบนี้ดีกว่า
ร้อยเก้าเก้า อันนี้ เยี่ยเนาะ เดี๋ยวเอาไปลง
ก็เอาแบบนี้ไป
ถ้าเพื่อน ไอ้ยอดก็เหมือนกัน
เสร็จแล้วก็ อุ้ม แป้อุ้มนี่มันมีที่นั่งใช่ไหม
ใช่เป็นฮิปซีด
โอเค
เดี๋ยวเอาลงต้องต้องแกะเอามาใส่ดูก่อนเดี๋ยวเอาลงมาแอนแอนเอาลงมาให้ดู พี่กุ้มช่วยยกให้แอนหน่อยค่ะ
ได้ค่ะเก้าอี้อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
ได้เลย
แอนไหว
ได้ทุกอย่างอะ
เอาบริการเลย
รายการนี้ไม่มีความแบบประณีตใดๆ มีแต่ความบุกตะลุย
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะออกมาเลยค่ะมา
มันสีอะไรแก
แม่แอนใส่เลย
สีแดง
น่าจะเป็นสีน้ำเงิน
ตัวนี้เป็นสี
อ่านี่ค่ะผม ตัวนี้เป็นสีแดงตัวนั้นจะเป็น
สี สีแดง
อันนี้สีน้ำเงินอ่ะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเดี๋ยวแกะแกะดูก่อนเนาะ คุ้มมาก บอสคิริวก็ใช้
นี่ แปดร้อยห้าสิบบาท
อ่าเพราะว่ามันจะ support
เป้อุ้มเมื่อก่อนซื้อมาคาเมล่าสองพันค่ะ
แพงมากใช
ป่รากฏว่าได้ใส่ไหมไม่
อ่ะงั้นพรีเซนเตอร์แม่แอนเลยละกัน
พลาดพุงไปนะคะ เฮ้ยเต็มมาดิอุ้มหน่อยดิ
อ่ะน้องเต็มมา
อุ้มได้ไหมเนี่ย
มันเต็มหนักเกินแล้วคนเล็กได้อยู่
นี่ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้อ้าวจ้ะนั่ง
ขายดีจะเป็น
ฟื้
เฮ้ย
แล้วก็อันนี้
นั่งได้เลยนี่เห็นไหม่ดึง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 
ใช
เอ้ยอย่าพึ่งคุณแม่อย่าพึ่ง
นี่ไงนั่งได้นี่ตัวใหญ่ก็นั่งได้เห็นไหมเอาไปทำหน้าที่เสร็จแล้ววันนี้
เต็มนั่งไม่ได้แล้วนะคะ
คุ้มค่าบัตรไหม
นี่แล้วก็อย่างนี
คุ้มค่าบัตรพนักงานนี่แล้วก็มีอย่างนี้ด้วย
้ ใช่ล็อกไว้เผื่อนอน
นะคะ
ก็โอบเข้าหาเราหันหน้าออก
ก็สมัยก่อนไม่ได้มีแบบนี้นะคะก็ข้อมือก็พังไป
เออ
มีด้วย
ข้อมือก็พังไป
อันนี้สีแดงสีน้ำเงินสีน้ำเงินเนาะ
นะมีสองสี
เอาสีอะไรแอน
แม่เอาสีน้ำเงินเถอะน้องเป็นผู้ชาย
ใครสนใจนะก็มาที่นี่ได้ไม่แพง
สีน้ำเงินสีน้ำเงินให้น้องเถอะแม่
ได้ไม่แพงสีน้ำเงินจัดไป
ผ้าแล้วก็ให้มัน cover อย่างเงี้ยแต่อยู่ได้แปดชั่วโมงนะ
อืม
นี่ของไทยก็จะถูกหน่อยแต่แนะนำก็แนะนำของญี่ปุ่นดีกว่าอืมญี่ปุ่นได้หมดเลยแปดชั่วโมงหมดเลยมีทั้งหมดยี่สิบสี่ดวงนี่รูปหัวใจใช่
ยี่สิบสี่ดวง อ๋อ
นี่จะมีมีรุ่นอาร์มี่ด้วยรุ่นอาร์มี่
อ๋อ
ใช่เหลือแค่นี้นะ
อ๋อก็คือจะเป็นตราแบบข้างหน้า
ก็จะเป็นโลเออลายนิดหน่อยอ่ะใช่แล้วก็แปะแปะนิดหน่อยใช่
โลโก้ลายลายอ๋อลายแบบทหารอย่างนี้ อันนี้ลายฟุตบอลอย่างนี้
ลายฟุตบอลก็ขายดีเหลือแค่นี้ละ
อืม
แปะกันยุง cover ได้ห้าสิบเซนติเมตรอยู่ได้แปดชั่วโมง
ค่ะ มียี่สิบสี่ยี่สิบสี่ดวงนะคะก็แกะสติ๊กเกอร์แปะกันไปเอาลายอะไรดีลายนี้แล้วกันค่ะอันนี้ก็เป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะก็สำหรับคุณแม่ที่แบบมีลูกใหม่ๆก็ลูกดูดไม่หมดก็ปั๊มเก็บนะคะคือยังไงไม่ต้องปั๊มออกอยู่แล้วอะ
ปั๊มเก็บ ก็ซิปล็อกสามชั้นเลยเนี่ยโชคมันมันมันจะไม่ค่อยรั่วเฮ้ยจริงนี่แล้วดูลูกฉันตอนนี้เยอรมันดังมากซื้อที่มิวนิกทิปขนาดผู้ใหญ่ยังมาซื้อเลย
แชมพูเด็กผมยาว
ใช่ดังมากขายดีมากซื้อที่มิวนิกเลยเยอรมันเท่านั้น
อ๋อ ก็คือใครสำหรับสำหรับเด็กที่เกิดมานี่นี่ดู
อันนี้ดูผมวันนี้และดูปัจจุบันยาวมาก
แต่นี่เกิดมาคือเยอะไง
เยอะ
ขนเต็มตัวเลยไงเออ
โอ้โชคดีเลย เออนั่นนั่นนั่นกล้องเหรอ
แน่แน่นั่นแน่
เออทำอะไรคุณลุง
อ่ะ
เอ้ยเฮีย
แนะนำตัวหน่อยครับ
นี่
มันจะบอย
ไข่โผล่อายมาก
คือ
เพื่อนใส่เพื่อนเลย
ณจุดจุดนี้อายมาก
คือ คือ
ใส่เพื่อนกันเลย
เฮ้ยแชมพูผมยาว
ใช
เฮ่้ยเขาว่าดี
ใช้ดีมาก
สำหรับเด็กน้อยนะเกิดมาไม่ค่อยมีผมนะ
แต่ ราคาแพงหน่อยนะแต่ นานใช่ใช้ดีอันนี้ก็ใช้อยู่ใช่ไหมโลอันนี้ใช้ข้างหน้าหมดเลยเป็นแบบแพ้ง่ายไงลูกอ่ะ
อื มเนี่ยอันนี้ก็คือต้องโตก่อนเนาะ
อันนี้สามเดือนขึ้นไป
สามเดือนขึ้นไปนะคะ
เป็น baby วิก
baby บิ๊กบาร์
ใช่อันนี้ใช้ของผู้ใหญ่ไม่ได้เนาะมัน
ไม่ได้ไม่ได้
มัน burn มันผิวมัน burn
อืม
นี่แบบแชมพูอาบสระเป็นแบบ sensitive แพ้ง่ายไงแต่ถ้าใช้ปกติจอนสันได้ก็ใช้จอนสันจะประหยัดกว่า
อันนี้ยังไม่ต้องผมยาวแล้วกันเอาไว้ก่อน
เออใช่ก็คือออกมาแล้วแบบ
เผื่อมาแบบปึ้ม
อันนี้ก็เพิ่มอยู่นะทำไมร่วงไปก็ไม่รู้อ่ะ
นี่อันนี้สำหรับคุณแม่นะคะ
อันนี้ออย ใช่ท้องลาย
ท้องลายหลังคลอดทาแผลเป็นใครส้นเท้าแตกยังทาได้ ดีมากเขาบอก นะ อันนี้ ครอบคลุมสารพัดประโยชน์นะคะ อันนี้ดี เอาละ คิดตังค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่เรา ได้มาในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นของจำเป็นนะคะสำหรับเอ่อน้อง baby นะคะ แรกคลอดนะคะ ทั้งหมดเลย ก็ประมาณนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการแม่บ้านพาตะลุยนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขนของกลับไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวคราวหน้าจะมีเรื่องราวของของใช้เด็กๆอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามได้ที่ Vihok Channel ค่ะ วันนี้แอนกัลยากรเจมจิตวัฒนาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ